ตอนนี้เราก็ วางระบบน้ำใหม่นะครับ แต่ว่าเรายังเอายางนาไว้อยู่นะครับ ก็เลย ขุดตัดรากมันนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเห็นเป็นดินเหนียวนะฮะแต่ว่าพอขุดออกไปลูกรังเต็มเลย ดินแดงนะครับ ก็มันแถวนึงไม่เยอะนะครับ5ต้นก็เลยใช้ท่อไม่ใหญ่นะครับท่อขนาดเดิมมันเป็นท่อ PE นะครับ ตอนนี้ก็ตัด เดี๋ยวอัปเดตดูเรื่อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนว่า พอดีเพิ่งวางระบบน้ำเพราะเดิมทีมันเป็นแบบนี้ นี่เป็นป่ามันแบบนี้เนาะตามกระปลูกแบบว่า พร้อมป่ามันเลย ระบบน้ำก็ยังไม่มีนะครับ ก็เอาสายเดิมลอยๆฮะ อันนี้คือเรายังไม่เอาต้นยางนาออกนะครับ แต่ว่าเราจะขุดตัดรากมัน นะครับ ดูซิว่ามันจะโตได้แค่ไหน ถ้ามันไม่โตยังไงค่อยโค่นก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันมียางนาเนี่ยมันโต ทุเรียนมันโตได้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นร่มนะครับภาคอีสานมันร้อนเนาะ นี่ฮะขุดตัด แปลว่าตัดพวกรากฝอยที่ออกข้างๆที่มันจะ รัศมีมาหาต้นทุเรียนนะฮะตัดออกแล้วก็ถมคืน เพราะว่ายางนาลักษณะเป็นแบบ ไม้เสาเข็มเนาะมันลงล่างนะครับ รากมันลงล่างเยอะ เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรวมครับตอนนี้ ก็โซนนี้เป็นโซนปลูกใหม่นะครับ ก็รวมๆ10 เดือนแล้ว ก็ไหนๆมันอะไรเอาออกหมดแล้วช่วงนี้ก็พอมีเวลานะครับ ค่อยวางระบบน้ำไป ก็เติบโตได้ดีนะครับกลางป่ายางนาเพราะว่า จากที่เราสังเกตดูคือโซนอีสานมันร้อนเนาะ ก็จะวางสองฝั่งนี้นะครับ ท่อเมนมา ใช้ท่อนิ้วครึ่งเป็นท่อเมนมาแล้วก็ซอยมานะครับท่อ PE ก็ส่วนนี้ก็10 เดือน 11 เดือนแล้วแต่ยอดดี เป็นใช้มินิสปริงเกอร์อยู่ครับ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับการเริ่มวางท่อน่าจะใช้เวลาหลายวันครับ